ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านพรสิริมโนหาร ที่ปรึกษาคณะกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประวัติการศึกษาของท่าน ประกาศนียบัตร มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา พญาไท ปริญญาตรีอักษรศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการทำงาน พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ประจำกองสำนักงานต่างประเทศ ฝ่ายบริหารองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยว พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผู้อำนวยการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์ ฝ่ายบริการการตลาด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และปัจจุบันที่ปรึกษาคณะกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รางวัลและเกียรติยศที่ได้รับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลสตรีนักบริหารดีเด่น สาขาสตรีนักบริหารรัฐวิสาหกิจดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน รางวัลบุคคลดีเด่นในสายตาช่างภาพสื่อมวลชน สาขาส่งเสริมการท่องเที่ยว จากสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลบุคคลดีเด่นของชาติ สาขาพัฒนาเศรษฐกิจ จากคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี สมาชิกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ ของสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รางวัลนิสิตเก่าอักษรศาสตร์ดีเด่น จากคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านรองพรชัยแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงแล้วก็ทุกๆท่าน ในสี่จังหวัดทางภาคตะวันออกค่ะ ดิฉันขอชื่นชมความคิดริเริ่มของทางกลุ่มจังหวัดสี่จังหวัดนี้นะคะที่มีความตื่นตัวแล้วก็ทันสมัยที่ว่าต้องการที่จะให้มีการ ให้ความรู้ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง AEC เนี่ยนะคะกับชุมชนในพื้นที่เนี่ยค่ะเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการรองรับ AEC ที่จะมาเต็มตัวในปี สองห้าห้าแปด ก็คืออีกแค่สามปีนี้เองเออหลายท่านอาจจะงงว่าฟัง ฟังประวัติของดิฉันนี่ทำงานอยู่ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตลอดชีวิตและตอนนี้ทำไมมาเกี่ยวอะไรกับกระทรวงพาณิชย์กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เนื่องจากว่าเมื่อดิฉันเกษียณจากการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะก็ได้ มีการช่วยงานราชการอยู่เสมอไม่ได้หยุดดังนั้นทางทางกระทรวงพาณิชย์ก็เห็นว่าถ้ามีการอะไรที่จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับภาคบริการภาคอะไรอย่างเนี้ยดิฉันน่าจะมีส่วนช่วยนำข้อมูลที่มีเนี่ยค่ะมาถ่ายทอดแล้วก็รับฟังความเห็นของท่านแล้วก็เพื่อนำกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นก็เลยเป็นที่ปรึกษาของกรมในเรื่องการต่างประเทศและก็เรื่อง AEC ค่ะนี่วันนี้เนี่ยนะคะก็ขอขอบคุณทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะที่ได้กรุณา ช่วยทำ PowerPoint อันนี้มาให้ ดึงออกได้ไหม ที่ช่วยทำ PowerPoint อันนี้มาให้เนี่ยนะคะพอดีมันมันมีดิฉันมีเวลาชั่วโมงเดียวอะตอนนี้ PowerPoint อันนี้มีประมาณเจ็ดสิบสามหน้านี่อยากจะเรียนว่าเขาได้ อัด copy ลงไปในเอกสารในกระเป๋าให้แล้วคุณดึงออกมาเลยช่วยดึงให้หน่อยค่ะ ไม่ต้องแหงนหน้า โทษนะคะ เออเออเออนะค่อยค่อยใกล้หน่อยนะคะก็แปลว่าเออดิฉันก็เลยเห็นว่ามันอาจจะ คุณทุกท่านก็ได้รับทราบเอกสารเหล่านี้แล้วเพราะว่าอยู่ในกระเป๋าเห็นหรือยังเอ่ยหน้าปกเป็นแบบเนี้ยค่ะ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกรณีกลุ่มจังหวัดตะวันออกนะคะตอนนี้เมื่อคุณได้รับเอกสารทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยดิฉันก็เห็นว่าดิฉันอาจจะไฮไลท์เฉพาะบางหน้าที่คิดว่าน่าจะได้อธิบายให้ฟังนะคะก็เราก็อาจจะเปิดเป็นหัวข้อที่เตรียมไว้เนี่ยนะคะก็ประเภทว่าเขตการค้าเสรี เอฟ ที เอ คืออะไรประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เรียกว่า ASEAN Economic Community หรือ AEC เนี่ยนะคืออะไรและความสำคัญของภาคบริการต่อระบบธุรกิจของไทย การเปิดเสรีการค้าการบริการของไทยนะคะตามรายการแล้วก็ ข้อตกลงร่วมว่าด้วยการยอมรับคุณสมบัติของบุคคลหมายความว่าถ้าเกิดคนไทยอยากไปทำงานในกลุ่มประเทศอาเซียนหรือคนในกลุ่มประเทศอาเซียนอยากมาทำงานเมืองไทยเขาก็มีข้อตกลงกันไอ้ทำนองนี้แหละค่ะดังนั้นเรื่องที่จะบรรยายก็จะเป็นไปตามนี้โดยที่ดิฉันก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศช่วยทำ PowerPoint อันนี้มาให้ก็ขอแนะนำตัวเจ้าหน้าที่จากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศค่ะคุณนลินทิพย์ ผู้เชี่ยวชาญนะคะของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ดิฉันขอไปที่หน้าสิบเลยดีกว่านะคะ คือรู้สึกว่าหน้าสิบของดิฉันกับของคุณอาจจะไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะว่าเขาถ่ายด้านหน้าด้านหลัง แล้วตอนหลังเนี่ยนะคะตอนท้ายของการบรรยายถ้าท่านใดมีอะไรสงสัยก็ถามได้เลยนะคะหน้าสิบเริ่มต้นที่ว่า AEC คืออะไรทำไมต้อง AEC เออ ท่านไหนไม่ทราบมั่งเอ่ยฮะกรุณายกมือ ทราบหมดแล้วงั้นผ่าน <laughs> ทราบหมดแล้วใช่ไหมคะว่า AEC คืออะไรนะคะเอาเปิดหน้าต่อไปหน้าสิบเอ็ด AEC เนี่ยมันมาจากกลุ่มประเทศอาเซียนที่เรามีสิบประเทศ <coughs> มาฟอร์มกันโอ้โหเราฟอร์มกันมานานมากแล้วทราบไหมฮะเราก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเนี่ยกี่ปีมาแล้วเนี่ย กี่ปีคะ โอ้ วงนี้เงียบดีจังเลยอ่ะปีนี้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอาเซียนก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบ กี่ปีมาแล้วฮะ คะ ถูกต้องสี่สิบห้า สี่สิบห้าปีมาแล้วเนี่ยใช่ไหมคะโดยที่เริ่มต้นเนี่ยก่อตั้งกันแค่ห้าประเทศถ้าดูบนแผนที่จะเห็นเลยว่าห้าประเทศแรกเนี่ยคืออะไรคืออินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยแลนด์ที่เราพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราเอาประเทศไทยไว้ข้างหลังไม่ใช่นะคะโดยทั่วไปมารยาทของประเทศต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาจะใช้เรียง alphabet กันนะคะ ดังนั้นห้าประเทศเนี่ยเราเริ่มเป็นผู้ที่เริ่มก่อตั้งและหลังจากนั้นก็เริ่มเข้ามา เขาก็ต้องเห็นสิฮะว่าการมาร่วมกันเนี่ยมันต้องได้ประโยชน์ถ้าไม่ประโยชน์ต้องต้องเลิกไปแล้วจริงไหมฮะอะไรที่ไม่มีประโยชน์มันย่อมสูญสลายไปตามกาลเวลานี่อยู่ยงมาถึงสี่สิบห้าปีแล้วก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นต่อไปก็เพราะว่ามันต้องมีประโยชน์ค่ะ นี่ต่อไปนะคะ ไปหน้าสิบสี่เลยหน้าสิบสี่ของดิฉันไม่รู้ตรงกับคุณไหมคือเขาก็ได้มี AEC Blueprint ขึ้นมานะคะก็บอก AEC Blueprint เนี่ยมันคืออะไรมันก็จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ เห็นไหมฮะหวังว่าตัวหนังสือคงจะโตพอนะคะสี่ส่วนเขาก็เป็นการเป็นตลาดและฐานผลิตเดียวอันนี้เข้าใจใช่ไหมคะคือว่าเราต้องมองตัวเองนะแยกออกมาจากกลุ่มประเทศพวกเออพวกยุโรปคือเราต้องอย่านึกว่าเราคือไทยแลนด์ไทยแลนด์อยู่อย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้มันจะไม่ไปไหนเราต้องมองว่าเราคืออาเซียนอาเซียนก็คือสิบประเทศนี้ด้วยกันเวลาพูดต้องนึกถึงสิบประเทศนี้รวมกันเราต้องการจะรวมฐานเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อแข่งกับพวกยุโรปหรือพวกอเมริกาหรือพวกอื่นที่ไม่ใช่อาเซียน พวกเราก็คงเคยได้ยินภาษิตตั้งแต่เราเล็กๆกันนะ รวมกันเราอยู่อะไรทำนองเนี้ยใช่ไหมคะนี่ก็เป็นข้อต่อรองอันหนึ่งที่จะให้เราเนี่ยสามารถอยู่กันได้โดยที่ไม่ได้ถูกคนที่ใหญ่กว่าเราอะรุกรานเรามากนักนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งเช่นกันดิฉันว่าน่าจะมีเหตุผลเบื้องหลังอีกเยอะไม่งั้นไม่อยู่คงกันมาขนาดนี้นะคะตอนนี้อันหนึ่งการเป็นตลาดและฐานผลิตเดียวก็หมายความว่า สินค้าในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเนี่ยนะคะ เราก็ส่งไปขายที่ยุโรปส่งไปที่ไหนได้เลยนี่เราก็ช่วยกันผลิตได้เราถนัดด้านนี้เมียนมาถนัดด้านโน้นอินโดถนัดด้านนี้อะไรเงี้ยนะคะทำให้ฐานการผลิตของเราน่ะใหญ่ขึ้นมากเลยเพราะถ้าเกิดเรายังกีดกันกันเองในสิบประเทศเนี่ยประเทศนี้ต้องเสียภาษีให้ประเทศนั้นประเทศนั้นเสียค่าไอ้นู่นไอ้นี่ใช่ไหมคะต้นทุนเราต้องสูงแต่ถ้าเรารวมกันซะอย่างเงี้ยต้นทุนเราจะเป็นยังไง ต่ำใช่ไหมคะถูกต้องพอต้นทุนเราต่ำสินค้าเราก็จะสู้เขาไหวอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองก็เป็นการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของไทยนะคะ เช่นว่าก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาคนว่ามันเกี่ยวอะไรก็เมื่อกี้เรื่องผลิตก็เสร็จไปแล้วนี่นาอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญามั่งทางอิเล็กทรอนิกส์ด้านไอทีมั่งนโยบายภาษีมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะการขนส่งการเทคโนโลยีพวกเนี้ยก็จะช่วยกันนี่อีกอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาคก็คือบางทีเนี่ย เอส เอ็ม อี ของเราอ่ะอาจจะเล็กๆเล็กๆอยู่นี่ถ้าเกิดเรามารวมตัวกันสมมุตินะยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะมีโรงแรมในที่นี้มีมาจากโรงแรมไหม ไม่มีตายแล้วทางกรมเนี่ยนะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาคาดหวังว่า ทางภาคตะวันออกเนี่ยนะเน้นเรื่องการท่องเที่ยวค่อนข้างมากมีโรงแรมมีบริษัททัวร์มีอะไรเยอะแยะเขาก็เลยนึกว่าดิฉันน่าจะเหมาะในการมาพูดด้านท่องเที่ยวแต่จริงแล้วการโรงแรมไม่มีเลยแล้วงั้น ด้านบริษัททัวร์มีไหม ไม่มีงั้นสักท่านสิฮะท่านอยู่ในอาชีพอะไรอ่ะท่านที่ตอบถูกเสมอเนี่ย ข้างหน้าเชิญค่ะ ข้าราชการหรือเปล่า เป็น อาชีพอะไร ธุรกิจข้าวอ่ะอันนี้ถือเป็น commodity อ่ะดีมากดีมากอ่ะขอบคุณมากค่ะนี่ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราจะร่วมกันเนี่ยนะแหมยกตัวอย่างพวก commodity ดิฉันก็ไม่ถนัดแต่จะพูดแบบทัวร์ก็ได้เช่นสมมุติว่าคุณมีบริษัททัวร์อยู่บริษัทหนึ่งเล็กๆอยู่เมืองชลเนี่ยใช่ไหมหรืออยู่กรุงเทพเนี่ยแต่ถ้าคุณมีเพื่อนอยู่เวียดนามเราส่งลูกค้าซึ่งกันและกันได้โดยที่เราก็ไม่ต้องไปฮุบเขาเขาก็ไม่ต้องมาฮุบเราแต่เราถือว่าเราเป็น network กันไงฮะ